โยนฉัน
ไปเล
อ่า
ย เย่
โอเคจับกูต่อ
ฮะ
เดี๋ยวสิ <laughs> กู
อ๋อ ลืม
อย่าลืม
โทษ
<laughs> เดี๋ยวเลยโอเค อ่ะ
เจ๋ง
อันนี้อ๋ออันนี้อ้าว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 ตายได้ไงวะ
อ่ะ
<laughs> อ้าว ตายได้ไงอ่ะ
อ้าว มันมีกับดักอยู่ตรงนั้นด้วย
ยีด
ไปใกล้กว่านี้อีกหน่อยสิว่าถ้าเมื่อกี้เดินนี่ตายเลยนะ
โอ้
ไอ้ เฮ้ยรับทันด้วยเหรอชี้อย่างเจ๋งอ่ะ นี่อ่ะ
กูเก่ง
พี่โคตรเก่งอ่ะปาเข้าไปแล้วก็รับขึ้นมาโอ้สุดยอดว่ะ
กูเก่ง โอเคมานี่ <laughs> เดี๋ยวมึงไม่กระโดดลงถ้าโยนแล้วมึงอ่ะมึงโยนไปแล้วกด
โอเค อุ้ มไปเลย
W ค้างนะ
อ่ะกด W ค้างละ
อันหนึ่งสองสามปึ๊บ
เออ
เอ๊ะ
แล้วไงต่อ
ปึ๊บ อ่ะรับฉัน
อ๋อเออจริงด้วยเฮ้ยพออุ้มคุณขึ้นมาเดินช้าเลย
อ่ะแล้ว อ้าวเหรออ๋อโอเคแสดงว่าทำถูกละอารมณ์มา
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้ ต้องลงมาพร้อมกันนี่หว่า
อ่าอันนี้ นายต้องกดโอเค
อ่ะ
ปึ๊บ หน้าจุ่มปุ่มไม่เชีย <laughs> หน้าแนบเลยสัส
ยู
อ่า นายต้องอ๋อเออมันมีจุด save อยู่ปะเออใช่กระโดดไปจุด save เลยก็ได้ มันจะได้ไม่หนัก
ไม่ อันนั้นไม่ใช่จุด save อันนั้นจุดอัญเชิญ
เออใช่ ไม่มันถือเป็นจุด save เหมือนกันนะแต่เราต้องมี Robux
อ่า
อ่ะเรามี
เอ๊ะไม่ใช่ดิหรือเปล่าว่าคุณต้องเอาผมไปด้วยโอ้คุณต้องปาผมขึ้นไปเอาเลย
โหแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยกูไม่สามารถเล่น first person ได้
ไปเลยสตีฟ
กูไม่ใช่สตีถึงกูจะชื่อสตีฟานก็ได้อ้าว
เอาไป
พร้อมนะหนึ่งสองสามอึ๊บ
นี่
เดี๋ยวลงไปข้างล่างฉะนั้นฉันต้องฉันเป็นแดงฉะนั้นฉันต้องกระโดดอ้าวเหี้ย เนี่ย แล้วแม่ง
ไป
โอ้ยมัน first person ไม่ได้อะ
ทำไมคุณถึงคิดว่า first person มันถนัดกว่า
มันเห็นทางชัดกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีนายอยู่ข้างบนแล้วทีเนี้ยแม่งบังแม่งหมดเลย
อ๋อ
อ่ะโอเคฉันจะโยนขึ้นไปนะหนึ่งสองสามปึ๊บแล้วก็
อ่ะ อี
นายน่าจะต้องโอเคอ่ะรอบนี้มา
กดดันแล้วหุ้ย
มึงจะกระโดดได้ปะ
ได้เรียกแป๊บนึงข้างหน้า
มึงต้องใช้กูอะดิต้องใช้กูปะวะใช่ต้องใช้ต้องใช้เพราะว่ากูต้องปีนกระโดดกลับมา
เอา อุ้มเลย
<laughs> ใช่ มันจะช้าลงวะอันไหนลองกระโดดดิเออโอเคได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยโอ้มันปาเพื่อนขึ้นมาเฮ้ยเหี้ยยังเจ๋ง
เอ๊ะโคตรเก่งอะเอามาปากูขึ้นไป
ไปเลย
ปึ๊บ เอาทำไมกด
จอด ตกใจหมดดีไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกดเองดิ
คุณต้อง double click แค่2ทีให้มันเกาะแล้วค่อยๆเดินขึ้นไป
เชี่ยเหรอวะปกติมันกดได้เลย
ค่อยๆค่อยๆนี่แหละเกินเราไม่ต้องขึ้นมาขนาดนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะไอ้นั่นคืออะไรวะ
ไป ซ้ายไปซ้ายไป
Press this button in ออเดอร์
คือคุณต้องไปอยู่ตรงข้างล่างนั่นแหละแล้วก็ปาผมขึ้นไปเหยียบปุ่ม
โอเคเอามา
ไม่ใช่
หนึ่งเดี๋ยวนะอันหนึ่ง
ไปอีก โอเคเส้นปลายเขียวๆต้องไป
มองเฮียอะไรไม่เห็นเลยสัส
กลับมาเตเน่
โอเค first person
กลับมาเตเน
อะไรไอ้เหี้ย
่
ฮึบ
กลับมาเตเน
ฮึบ่ อ่ะกดให้ละได้ปะโอเค
ไปไง อัพไรทู
แล้วมึงก็ต้องเดินยาวๆไปเลยเพราะว่ามึงต้องไป retrieve กูกระโดดมานี่ฮึบเออแล้วก็เดินไปยาวๆเลยอ่ะไม่มีอ่ะ
มันมีแต่มันเป็นผนังคุณลองปล่อยดิปล่อยตุ่มดิ
อ๋อปล่อยแล้วปล่อยแล้วอ้าวเขียลง มันมีให้เดินไปปะล่ะ
มันเดินไม่ได้มันติดผนังอ่ะ
ผนังสีอะไร
สีฟ้า
แต่กูเป็นแดงแหมกูก็
เอ้ย ขึ้นไปได้ไงวะนะ
ไอเนี่ยกูเป็นสีแดงกูปีนได้แต่ปัญหาคือกูจะไปยังไงต่อเพราะว่า
ผม
<laughs> เชียร์นะกูไปไงต่อดีเนี่ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งคุณ
งั้นกูต้องกลับไป retrieve มึงแล้วเราต้องทำใหม่
ไม่ ใจเย็นๆฟังก่อน
ไม่ถ้ามันเป็นกำแพงสีฟ้ามึงเดินทะลุไม่ได้กูต้องเดิน ฉันกูจะไป retrieve ใหม่ลงมา
แม่
โอ้แล้วแม่งมัน first person แล้วมันติดขัด
ฮีคอ
งอแงไอ้เหี้ยอ่ะเดินมาอย่าล่วงนะ
กดดัน
ใจเย็นอย่างใจเย็นอย่างสุดชีวิตอ่ะแล้วก็มากดปุ่มให้นะโอเค
เฮ้ย เฮ้ย ค่อยๆนะค่อยๆนะเอาละตรงนี้ตรง
โอเค อ่ะอย่ากดผิด ขอไป
ปาขึ้นไป
อ่ะปะหนึ่งสองสามอ้าวไม่กดปาไปนะอันหนึ่งสองฮึบ โอเค
แล้วก็ต้อง
อ้าว
ปาสีน้ำเงินขึ้นไป
ไปไงวะ
เฮีย
ให้ตายเถอะเอา
เอาเอ้ยเฮียตกใจหมดคุณหันหน้าไปหาปุ่มดิคุณหันหน้าไปหาปุ่ม โอเค
ใช่ไหมวะเออโอ้ โห
นั่นแหละ
ได้ละอ่ะลงมา
แล้วทีนี้จะไปไง
เอ๊ะต้องลงปะวะ
ต้องลงอ่ะแต่แบบจะไปกันยังไงอ๋อผมนึกออกแล้ววันนั้นเราพลาดกันยังไงอ่ะ
อ๋อไอ้ชี้ยโหอ่ะงั้นโดดลงมาโดดลงมา
เราต้องคุณต้องปาผมขึ้นไปวันนั้นเราเล่นโคตรท่ายากเลย
ไม่เราไม่ได้ฉันไม่ได้ต้องปานายขึ้นไป
ฮะ
ฉันต้องกระโดด
ผมว่าคุณ
ข้ามตรงเนี้ย
ลองปาผมก่อนคุณลองปาผมก่อน
มันไม่ถึงดูดิ เอาถึงวะ
เอาปากตัวเอง
อ่ะกระโดดไปดิ แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
อ้าวอ้าว
อันไหนลองอันไหนลองอันไหนลอง
เฮ้ยโอ้
กดถึงปะวะเออ อ่ะแล้วก็ปาไปเลย
ไปเลย
อึ๊บเอาไม่ถึงวะ
ถึงดิ
นี่ไม่ถึง
แล้วทำไมผมถึงอ่ะ
อันไหนลองใหม่ มึงตัวเบาเอาถึงละ
โอ้
อึ๊บไอ้เหี้ยโคตรดอก โคตร อ่ะมึงขึ้นไปอึ๊บ
อย่าลุ้นมากตรงนี้ตายกันด้วยไงประเด็น
โคตรเหี้ย เอ๊ะ อึ๊บ
กด
เออ เออ
ซูมไม่เข้าเอามาแล้ว
เนี่ยแล้วมันก็มีขามึงเต็มจอ <laughs> คือไงขึ้นไปแม่งเป็นหน้ามึง <laughs> โคตรเหี้ยเลย
อย่าแอบมองนะ สุดแล้วมันสุดแล้วมันสุดแล้วนี่บักแล้วนี่บักแล้ว
อ้าว
ตอนนี้
ชิบหายแล้ว
จอน
วี
ว่าตัวระเบิดแน่ว่าทุกอย่างอะไรจะสูญเปล่าทุกอย่างอะไรจะสูญเปล่า คุณปาผมอยู่นี้ปาผมเออโอเคโอเคโอเคลงตรงนี้ได้
อะไร เหี้ยกูบอกเฮียแล้วไม่เห็นเลย
ลงตรงนี้ได้ใช่ไหมโอเค
อ่ะ
ปีนเฮ้ยไม่เอาผมไปด้วย
ใจเย็นดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขอดูทางก่อนแป๊บนึง อ๋อกูเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนี้เลยสไปเดอร์แมนแล้วใครต้องขึ้นไปอ่ะมึงอ่ะ
ตาผมไม่รู้สิ
มีอะไรให้กดมั้ง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมีเสาวาร์ปอยู่มันค่อนข้างแคบนะถ้ามาแล้วอย่าเพิ่งขยับดูทางดีๆ แป๊บนึงนะตอนนี้เจอปัญหาแล้วคุณเห็นข้างบนปะข้างบนแม่งมีบล็อกขวางการปลาอยู่เว้ยแปลว่าไม่ใช่
มันต้องเข้าไปข้างใน
เอางี้คุณ
อ๋อเราต้องเดินวนไปอย่างนั้น
ไม่ใช่คุณต้องอยู่ตรงนี้ก่อนคุณรออยู่ฝั่งนี้ก่อนฮะไม่อย่าเพิ่งปาขึ้นไปปาขึ้นไปเฉยๆ
เดี๋ยว ต้องตามมันทิ้งมา
โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปก่อนนะถ้าไปได้คุณก็รออยู่ตรงนี้ก่อนไปเรื่อยๆ
นะ ก็คือมึงอะต้องแบกกูเพื่อเดินไป
อ่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวกูยืนรออยู่ตรง safe นี้เผื่อมึงตาย
ไม่เมื่อกี้จะบอกว่าคุณโกรธ ทำไมคุณไม่โกรธ
กูกด กูกดแล้วไม่รีให้อ้าวแล้วมึงก็ไปคนเดียวเหรอ
ผมว่าต้องไปคนเดียวว่ะไปสองคนมันตายได้เลยนะเว้ยตายคือจบเลยนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันรออยู่ตรงจุด save เผื่อนายตาย
โอเค <laughs> กด สุดยอดว่ะโอ้ย
พ่อมึงตาย <laughs> กู
เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันได้
ขอโทษ
ไอ้ยังกลัวมากตอนนี้กลัวแล้ว
กูเสียวไอ้ กูกลัวเกิน
แป๊บนึงมือเปียกหมดละมือเปียก
ไม่ไหวอะไรอย่างงี้
<laughs> หรือคุณจะเป็นคนลองไปไม่เอาไม่อยากรับผิดชอบว่ากดคุณไม่ได้นะ
ไม่ได้มันต้องไอ้นี่ไงมันต้องเป็นมึงที่ต้องเดินไปอ่ะอ่ะกดกระโดดมากระโดดมา
แล้ว
เห็นมึงล่วงเมื่อไหร่นี่กูไอ้นี่เลย
ผมบอกกดก็กดโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
มือกูชุ่มเลยเฮียกดอี
ได้อยู่ อือ อือ อืออย่าเพิ่งกดนะไม่ต้องกดนะ
เออเออ เออ
แล้วกูจะขึ้น
มันฟ้ายาวอ่ะคือถ้า อ๋อเออว่ะใช่ไม้กุ้งมึงต้องเอากูไปเพราะว่าข้างหน้ามันมีกำแพงฟ้า
เอียตลกอ่ะ โอเค
จับกู
โอเค
อย่างนี้อย่างนี้
โอเคไม่เห็นเฮียอะไรเลย
นั่นแหละกูถึงได้บอกไงว่าอย่า first person เลย
มันต้องดูระยะคุณเชื่อป่ะผมต้องกระโดด ช่องสุดท้ายเพื่อไปเหยียบช่องสุดท้ายของอีกที่หนึ่งรู้ป่ะ
ใช่ นั่นแหละความยากไง
เว้ยเหี้ยก็บอกแล้วน้ำหนักมันเกิน เราเกิดไกลไปวะ
<laughs> เพราะอย่างน้อยเราก็มาอย่างน้อยเราก็มาไกลกว่าเมื่อวานไอ้มันไกลกว่าวันนั้น อ๋อมันสวปสีได้เหรอ
อ๋อ
จ่าย Robux ไอสัตว์มันจ่าย Robux <laughs> ไอ้ขวย
โอ้ย
โถเอ้ยไป ขึ้นไป ไอ้เหี้ยรวมกันแล้วเป็นสีม่วงเลยสัตว์ไม้กุ้งหน้าตา <laughs> กูจะถ่ายอันนี้ให้ดูมันก็จะดูทุเรศเกิน
อะไรวะ
แต่นี่คือสิ่งที่กูเห็นตอนกูหันมามองข้างหลังอะ แป๊บนึง
เผื่อเอาไปใช้ในคลิปได้
เอาไอ้เชี่ย ไม่มันดูขี้โมยมาก ดูดิ งั้นเขาขี้โมยเลยเชี่ย
เอียงคอยซบเลยอ่ะป่ะ
อ่ะ หนึ่งสองสามคือ
ป่ะ
ไม่กดไม่ติด เอา มึงไม่ต้อง สักพักไอเชียนี่แม่งเป็นหลุมนี่จะเฮี้ยมากเลยนะ
ทำไมคุณถึงมองหน้าผมได้
แล้วก็ล่วงไปด่านเดิม ฮะ
ขอบคุณแม่งโคตรเกะกะเลย
อีไอ้แม่งปาดแล้วข้ามมาเลยเว้ย <laughs> เยโด อ่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นอะไรเฮียใจหายใจคว่ำหมดจะปาดิ
ไอ้กู
จะลองปาดิ
อันไหนลองปา
ฮึบ ไปเลย
ไม่ถึง
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่ถึงมันซื้อ game pass กันเปล่าวะ เออไหนลอง
ไอ้กระโดดบนหน้าหรือเปล่า
ซื้อ โคตรเก่งอ่ะ
อาจารย์ อยาก เฮียคุณเล่นอะไรอย่างนี้ได้ยังไงวะ
กูเล่นมันปกตินะกูเคยชินกับการกระโดดอย่างนี้กูก็เลยเออ อ่ะโยนกูไป
ไปแล้วนะปึ๊บ
อ่ะหยิบกูต่อ พอมึงต้องกระโดดอ๋อ
ปีนเสาซะก็สิ้นเรื่อง
ปีนเฉย โคตรเชี่ยเลยสัส เอาไว้
อะไรวะ
กดจ้ำเงิน เออจ้ำปีนกันไปเสร็จปุ๊บแล้วก็โยนเอาเนี่ยปัญหา
อ้าว กูไม่ดื้อแล้ว ยอมแข้งขานี่เกะกะจริงๆกดแล้วไง
กดชิปล็อกก็ได้มั้ง อย่างน้อยมุมกล้องมันก็หันตามอันนี้นี่กดแล้วเหรอ
ตอน โอ้ยอย่าหันหน้าดิผมคุณมันบังตา
กูจะหันกูไม่ได้หันไอ้เหี้ยมันหันเอง
เฮียแอนิเมชันเฮีย โอ้คนอย่างเยอะตรงนี้ ยากละเอาละเยอะ ว่าไงดีวะ หาวิธีลักไก่ปลา
เอออ่ะ ดีเชี่ย เนี่ยเย็ด
<laughs> ลักไก่
กดอยู่ใช่ไหมโอเค
กดละ ผมไม่มีเวนตัวไหนเลย
อ้าว แม่งมีคนผลักกู
คุณจอน
อ้าวกดผิดขอโทษ
คุณจะเอาผมไปใช่ไหม
เออไม่มันมึงต้องโยนฟ้าฉะนั้น มึงต้องอุ้มกู
แล้วจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม
ฟ้ามันต้องโดนโยนใช่
มานี่
โอเค
<laughs> วู้ในที่สุด เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนวางผมลงก่อนเราคุยกันก่อน
เอ๊ะ
เรามาคุยแผนกันก่อน คือมันเป็นอย่างนี้นะคือเมื่อกี้ตอนที่ผมลองไปเนี่ย ไอตอน first person เนี่ยคือเราแม่งต้องเหยียบรูสุดท้ายอะถึงค่อยกระโดดแล้วแม่งจะไปเหยียบรูสุดท้ายของอีกฝั่งอะ ซึ่งการแบกกันของสีฟ้าเนี่ยได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าแม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณจะลองไปดูไหมแล้วแบบว่าถ้าล่วงก็ตะโกนว่าไม่โก้ง นิ้วชี้ล้อที่ตัว E เฮ้ย
เอ้ยทำไมมันไม่ถึงวะเออ
โทษ
เอา
โทษ
เออ ทำไมมันมีจุดวาร์ปอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนี้
หรือกูคิดไปเอง
อย่าอันนั้นมันผ่านมาแล้วอย่าไปนะ
อ๋ออันนั้นอันเก่าเนอะตกใจหมดเลยไอ้สัส
อย่าไปนะ ไก่จังวะเออมาแล้ว
นะ เผื่อ อย่างน้อยก็น่าจะกระโดดไอ้นี่ได้
เฮ้ย
ขึ้นไปเซ่
แป๊บนึงผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่ง ยอมรับความเป็นจริงได้รอผมแป๊บนึงโอเคโอเคโอเค โอเค อ้าว
ขาตัวตายแม่งเลยสัส ไอ้เจ๊ อ่ะ
เอ้ยแล้วมันก็ต้องโอเค โอเคโอเค
เออไปเลยไปเลย
ไอ้ติดคนอื่นเหี้ย
เห็นไหม มันจะฮามากถ้ามึงแบบปล่อยปุ่มตรงนี้
คุณโทษผมว่าเอือ
<laughs> คุณโทษอ่านนอนแล้วกับคุณโทษผมว่าอือ
ได้เหรอ อ๋อ เก่าเกมเก่าเกม
เก่าเกมแม่งตายหามากี่รอบแล้วพูดไอ้สัส
ก็บอกว่าเก่าเกมไง
อันไหนลองโยนโอเค ชีวิต
เอาเลย เฮ้ย ไม่จริง เฮ้ยมีมือตกอ่ะ
ไม่เหี้ยกูขำจนกูลืมกดปุ่ม
จะกระโดดลงมาทำไม โอเคโอเคจริงจังแล้วจริงจังแล้วซีเรียสแล้วเข้มแล้ว ไอ
อยากตายเอาไว้ให้กู ไม่ถึงเลย มึงขึ้นไปเอา
แป๊บนึง ท้องวะ เอาวะ
กูก็จะร้องไอ้สัส
เอาด้วยความไร้ความสามารถของตัวเอง อี เฮ้ยตลกอ่ะ
เออ อ่ะจับกูเดินไป แต่ตายหาตรงนี้กูจะร้องไห้
มัวแต่มองเฟอร์รี่
โอ้ มึงเฟอร์รี่ตื่นเฮียอะไรตัว
มัวแต่มองเฟอร์รี่
โอ้กู give up กับชีวิตเลยสัตว์โอ้
ผมขอโทษ
โอ้ โอ้คนเรา ไอ้ยี
กำลังจะให้คนตัวเห็นเฟอร์รี่ต้นขาแน่นตรงนั้นไหม
กูไม่เห็นแต่กูจะทุบหน้ามึงไอ้ยี่
ผมขอโทษ
ไอ้เย็ดแม่
ไอ้นี่
หัวขวด
เฟอร์รี่
โอเคอ่ะ แล้วก็ฮึบเย่ <laughs> กูเหมือนกูรู้สึกเดจาวูอะ
เรากำหนดแมทเลยไหมแมท
กูจะเป็นมะเร็งปอดตายอะไรอย่างงี้ เอาละ
เฮ้ยเอาจริงเหรออุ้มไปจริงเหรอ
คราวเนี้ย กูอะถ้าตายก็คือจบเลยนะ
แป๊บนึง
กูจะได้จบกับ
อย่าเพิ่ งขอแบบซูมกลับมาก่อนโอเค ไหวเหรอ
กูจะได้จบกับไอเกมเฮียนี่สักที
ชัวร์จริงนะ เอ้ย
เป็น content of the year เลยนะเว้ยถ้ากูผ่านตรงเนี้ย
มือเปียกหมดแล้ว
มือกูก็เปียกเลย โอ้ แป๊บนึง
ต้องมีแรงส่งวะ เฮ้ย
โคตรเฮียเลยสัส
โว้ว
อันเนี้ยกูติดตรงเนี้ยเดี๋ยวกูจะ slide wall run ให้มึง
คุณพาผมไปด้วยคงไม่ใช่ว่าระเบิดทั้งคู่แล้วตากากเลย มันติดผมอ่ะ
ระเบิดดังกู
คุณเอ้ย
ไอ้มันไม่ติดมันไม่ติด
อ๋อเอ้ยเนี่ยหวาดเสียวมากหวาดเสียวมาก
เออ สักทีไอ้เหี้ยอ่ะขึ้นนะ
แป๊บนึงยังตกใจไม่หาย แป๊บนึงหยุดอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดินไปข้างหน้านิดนึง
ล่วงแล้วนะ
ได้อีก2บล็อกไม่ใช่ประมาณนี้แหละ
เออเออ เออ
มาเลยป้า
อ่าโอเคเดี๋ยวซื้อ
ไว้ป้า
ฮึบเออเออเออ เราไปไหนต่อ
ไปนึงอย่าเพิ่งขอซูมเอ้ยง่ายแล้วโห
อ๋อน่าจะต้องโดน เดินไป
ง่ายแล้ว
อ๋อโอเคโอเค โอ้โหแม่งตำนานชีวิตชิบหายนะ
ซูมลงไปโอเคป้าผมไปเลย
ฮึบ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย อ่ะ มันเดินไปได้เลยนะ
ลืม
เอ้ยเราถึง100 เมตรแล้วโอ้
โอ
้
checkpoint แรกยัด้แม่
เย เยโดเฮ้ยแล้วเราก็เริ่มเกมจากตรงนี้ได้เลย
โอ้ยดูแค
โอ้
่
โอ้
puzzle แรกที่เจอ
โอ้
ใช่เปล่าชัวร์เปล่านี่คือเรากลับมาตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม
อะไร watch us ใช่ใช่อันเนี้ยไม่เชื่อดูนะ
ไม่เชื่อดูนะ กรี๊ดนะกรี๊ดจริงๆนะ
อ๋อ อ๋อไม่มันต้อง unpair กับคนอื่นก่อนแล้วเราถึงจะ warp ได้เดี๋ยวค่อย ขอดูก่อน อ๋อโอเค อยากลองตายปะล่ะ เออตกใจสัส มานี่เลยขี้
อ่ะไป อ้า